สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาตอบคำถามของ คุณวีรพงษ์นวลทองหลางนะครับ ที่จริงคำถามนี้ผมก็ตอบไปแล้วล่ะ ก็คือคอมเมนต์ตอบไปแล้ว แต่ว่าทีนี้ก็จะ ก็จะมาบอกเพิ่มเติมกันนะครับ ท่านนี้ถามเข้ามาว่า เจออาการ หางหางสามเพลา หางสามเพลานะครับ ขอไม่บอกยี่ห้อหางแล้วกัน หางสามเพลา เพลาหน้าลอยนะครับ อาการหางสามเพลาเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยมันจะเชิด อขอยกตัวอย่างนี้นะ สมมติว่านี่เป็นเป็นหางฮะ อย่างนี้แล้วกัน นี่เป็นหางรถบรรทุก ด้านหน้ามันจะเชิดอย่างนี้นะครับ มันจะเชิด เชิดแบบนี้นะครับ สมมุติว่าด้านนี้ ด้านนี้เป็นหัวรถนะครับ หางมันจะเชิดแล้วทีนี้เพลา เพลาหน้านี่ มันจะแบกน้ำหนักน้อยกว่า แบกน้ำหนักน้อยกว่าเพลาหลัง ซึ่ง มันจะส่งผลให้เพลาหน้านี้ลอย อย่างอย่างนี้ครับนี่หางสามเพลาเพลาหน้าลอยพอมันลอยปุ๊บ น้ำหนักจะไปเทอยู่ด้านหลังแล้วทีนี้ เวลา บรรทุก เวลาใช้งานนะครับ ยางคู่หน้าเนี่ย ก็คือจะแบกน้อยสุด แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเป็นวิ่งรถเปล่า มันจะไม่มีน้ำหนักมากดพอไม่มีน้ำหนักมากด สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เวลาเข้าไฟแดงครับ เหยียบเบรก ซึ่ง เวลา ที่เราวิ่งมาด้วยความเร็ว แล้วชะลอรถ จังหวะที่เราเหยียบเบรกเนี่ยเพลาหน้าเนี่ยเบรกมันจะล็อก พอเบรกล็อก แน่นอนครับมันล็อกอยู่ล้อเดียว คือน้ำหนักไม่ได้กดยางหมดนะครับ ถู ยางจะถูกับพื้นเลย ก็ก็คล้ายๆการรถกินยางเลยครับก็ ถ้าด้านไหนที่มันลงก็จะถู ลูดไปเลย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับ หนึ่งเลยให้ท่านดูก่อนว่าหัว หัวลากที่ท่านมาต่อนะ จานลากท่านสูงไหม หัวกับหาง ที่มาเข้ากันนะครับที่มาเข้าคู่กัน จานลากในคันนั้น ในหัวที่มาลากเนี่ย มันสูงกว่าคันอื่นไหม วิธีแก้ปัญหาก็ถ้ามันสูงกว่าคันอื่นก็อาจจะเปลี่ยนฐานฐานจานลากครับ ก็เคสนี้ก็ ไม่ได้มีภาพจานลากอะไรมาให้ดูนะครับ ก็แค่จะมาแนะนำกัน ก็เปลี่ยนฐานจานลาก ซึ่งมี มีจานลากในบางรุ่นนะครับ ฐานจานลากเนี่ยก็จะสูงกว่าคันอื่นประมาณสักนิ้ว นิ้วกว่าๆก็ใช้วิธีเปลี่ยนฐาน ทีนี้ถ้าหากว่า จานลากเนี่ย มันปกติมันโอเคแล้ว ก็มาดูที่เพลานะครับ มาดูที่หาง มาดูที่เพลาล้อกัน เดี๋ยวสักครู่ครับ วิธีสังเกตดังนี้ครับ ดูตรงเตงนี่นะครับ ตัวตรงเตงเนี่ย มันจะ พยายามให้ดูก็คือความสูงของด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะต้องเท่ากัน จะสูสีกันมากครับ อาจจะต่างกันนิดหน่อย อันนี้ในเคส ในกรณีที่ว่าเราจอดจอดพื้นเรียบนะครับ จอดบนพื้นเรียบก็คือ อยู่ในลักษณะที่ว่า หัวลากกับกับหางเนี่ยต่อกันแล้วนะครับ ต่อแล้วให้ให้สังเกต ตรงเตง ทั้งคู่หลังด้วยนะครับ ก็จะอยู่ ก็คือจะขนานกันมากที่สุดนะครับ ให้ขนานกันมากที่สุด แล้วน้ำหนักมันจะถ่ายเท ซึ่งซึ่งมันมีบางเคสนะครับ ที่ตัวตรงเตงเนี่ย หน้ากับหลังสูงไม่เท่ากัน ก็คือมันจะเทกดไปข้างหนึ่งมากๆเนี่ย ถ้าถ้ามันเทกดไปมากๆเนี่ย มันจะทำให้แหนบหลุดซอง แหนบหลุดมาเลย ในขณะที่ท่าน เข้าจอดในพื้นที่ที่เป็นหลุม หรือวิ่งผ่าน ถนนที่ไม่เรียบ ส่วนมากจะเจอในลักษณะเลี้ยวไม่พ้นแล้วปีนฟุตบาทหนึ่งล้อนะแหนบชอบหลุดซอง ถ้าในกรณีตรงเต็งท่านไม่ขนานนะครับ วิธีแก้ไขก็มีดังนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะพาไปดู เคสที่ผมแก้ไขไปแล้วนะครับ แต่ว่าหางนี้มันโอเคแล้ว แต่ว่าเคสเคสที่ผมแก้ไขเนี่ยเป็นหางสองเพลานะครับ ซึ่งหลักการก็หลักการเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ในกรณีที่เพลาหน้า ไม่ค่อยได้รับน้ำหนักนะครับ เสริมซองนะครับ ซองแหนบด้านหน้าเนี่ย ใช้เหล็กเสริมเข้าไป ขึ้นไปแรงให้หางก็ตัดเหล็กเข้ามาเสริม เสริมให้เต็มหน้าเลยครับซ้ายขวาเลย เสริมเสร็จ ให้เราไปดูความขนานของ ตัวตรงเตงนะครับ ถ้าหากว่ามัน มันสูสีมันใกล้เคียงกันแล้วก็ ก็ใช้ได้ครับ เพราะส่วนมากแล้วถ้าถ้าในกรณี ล้อมันลอยเนี่ย ปลายแหนบตัวนี้จะแค่แตะแตะแตะเบาๆเองครับ หรือในบางเคสเนี่ย ใน ในอู่ที่เขาต่อมาตอนแรกครับ หางที่เขาต่อมาเนี่ย มันอาจจะโอเคนะครับ ในบางรุ่น เขาอาจจะต่อมาโอเคแล้วแต่ว่าใช้งานไปมันสึกหรอครับซึ่งมันจะบางไปเรื่อยๆ ใช้วิธีเสริมเสริมซองได้ครับ เสริมเข้าไปเลยครับใช้ได้ครับผมทำมาหลายคันแล้ว ลืมบอกไปนะครับ ถ้าเป็นหางหางยาวสิบสองเมตรเนี่ย มันก็จะเชิดไม่มากนะครับในกรณีล้อลอยนะครับ ในกรณี จานลากท่านสูง หางหางอาจจะเชิดนิดหน่อย แต่ถ้าหากว่าเป็นหางสั้นนะครับ หางที่ยาวไม่ถึงสิบสองเมตร ผมไม่แน่ใจว่ามันมันมันเป็นหางเก้าเมตรหรือเปล่าครับคือเคยเจอในบางเคส รถดำหรือไม่ก็พวกรถเอ่อ รถที่เขาบรรทุกตู้ บางอย่างนะครับ ก็จะเป็นหางหางที่สั้นกว่าสิบสองเมตรซึ่งแน่นอนครับพอมันสั้นแล้วมันยิ่งจะเชิดมากครับ พอมันเชิดมากนี่ ระยะห่างของซองแหนบกับแหนบมันยิ่งจะเพิ่มขึ้น ทำให้ล้อเนี่ย แทบไม่ได้รับน้ำหนักแล้วมันจะแค่ กลิ้งตามไม่เฉยแล้วเวลาเข้าไฟแดงเบรกจับ จับเร็วกว่า เพราะมันเบาพอเบรกจับเร็วกว่าล้อล็อก สุดท้ายก็กินยางอีกเช่นเคยครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่มเติมก็ คลายเบรกคลายเบรกให้ให้จับช้ากว่าล้อหลังกว่าคู่หลังนะครับ หลักการก็ตามที่บอกครับดูตรงเตงให้ขนานกัน หางอาจจะเชิดขึ้น แต่ตัวตรงเตงเนี่ยก็จะ ให้ใกล้เคียงกันมากที่สุด ความสูงของ ของระหว่างหน้าหลัง เดี๋ยวไปดู ไปดู หางที่ผมทำไว้กันครับ ครับ นี่เลยครับ ตอนนี้ก็จะเสริมอยู่ประมาณสัก สิบสองมิลนะครับที่ผมเสริมเข้าไป ก็จะประมาณนี้ ก็จะดีขึ้นมา ซึ่ง ตัวที่เสริมเนี่ยก็แหนบนะครับ แหนบเก่า แหนบเก่าที่หักแล้วก็ตัดเสียบเข้าไปเลยครับ ก็อาจจะใช้เหล็กชนิดอื่นก็แล้วแต่ท่านนะครับ พอดีผมมีแหนบผมก็ใช้แหนบเก่าเลย แหนบเก่าเสริมเข้าไปก็ ประมาณนี้ครับ ด้านนี้มันย้อนแสงครับไม่เห็น จะเสริมสุดเลยครับเกือบเกือบสุดเลย ต้องบอกก่อนครับ อันนี้เป็นหางสองเพลาครับเป็นหางสองเพลา ซึ่งมันสึกสึกแทบจะทะลุเลยครับ ก็เลยเสริมเสริมขึ้นไป เมื่อเสริมเสร็จตรงเตงเราก็จะอ่า ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ทีนี้ก็ใช้ได้แล้วครับก็ลองทำดูครับ เสริมหน้าเสร็จ เราก็มาดูอ่ะ ถ้าเป็นหางสามเพลาครับตรงเตงตัวหน้าแล้วก็ตัวที่สอง มันจะต้องใกล้เคียงกันครับ แล้วน้ำหนักจะกระจายได้ดีกว่า ครับ คลิปนี้ก็ <laughs> น่าจะเข้าใจนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ นะครับ เมื่อทำเสร็จ ก็จะได้ประมาณนี้ มีด้านหน้าด้านหลัง